มะกรูดปลูกไว้ในบ้านมา รีวิวให้ดูจ้า เอามาอวดทุกคนว่าสวยงามไหมจ้า มันอยู่มาหลายปีแล้วนะเนี่ย แต่มันไม่ตายก็เพิ่มแตก ใบแตกไอยอดขึ้นอยู่จ้ะ เพราะเราใส่ปุ๋ยใหม่มัน ใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมเข้ามารดน้ำอยู่ประจำจ้ะ มันเลยออกยอดออกมาเพิ่มใบเข้ามาอีก ตอนแรกยังไม่ได้งามเท่านี้นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้มัน งามขึ้นมาแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นจ้ะ เราใส่ปุ๋ยใส่ดินที่เราซื้อมาใหม่จ้ะ ปุ๋ยไม่ได้ใส่จ้ะ แล้วก็ฉีดน้ำรดน้ำประจำเลย จนใบเงาเงาใบใหญ่ๆสวยๆจ้ะ ถ้าเราจะเด็ดไปกินสดๆแล้วก็เด็ดใบใต้มันได้นะ เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ ไม่กล้าเด็ดเยอะถนอมมันจ้ะ เลี้ยงมันไว้ให้ดู ปลูกมันไว้ให้ไว้ชื่นชมเฉยๆจ้ะไม่ได้เอาไว้จะต้องไปเด็ดมาทำกับข้าวนะมันไม่พอหรอก ถ้าเราจะทำกับข้าวจริงๆเราต้อง <coughs> เอาไอ้นั่นน่ะ เอามาจากที่ร้านเอเชียไทยเรานะจ๊ะ ตรงนี้เราจะปลูกประดับไว้ เพื่อที่จะให้มันดูแบบว่า ถ้ามันต้นใหญ่แตกขยายมากไปกว่านี้ก็ถึงได้กล้าเด็ดจ้ะ ตอนนี้มันยังถือว่ามันงามแต่มันก็ยังเล็กอยู่นะจ๊ะ มันไม่ไม่ได้ตายนะอยู่เมืองหนาวก็